เราอ่ะก็รู้จักพี่บอยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
แรง
ตั้งแต่ตอนนี้พูดตลอดว่าเหมือนเอินเอินแบบเป็นนักแสดงที่ เห็นแววตาพี่บอยแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยซื้อใจอะไรอย่างเงี้ยก็
ขอดูแววตานิดนึง
ขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อยครับ
สวัสดีค่ะแคร์จิรัศยาวงศ์สุทินผู้กำกับเรื่อง แฟลตเกิร์ล ค่ะ
สวัสดีค่ะนันฟาติมาค่ะ รับบทเป็นพี่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะแฟรี่กิรณาค่ะรับบทเป็นน้องเจนค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบอยปกรณ์ครับรับบทเป็นอาตองครับผม
เจนก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งค่ะที่เติบโตในแฟลตเป็นเด็กที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากมายเป็นเด็กที่ไม่ได้มีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่อะไรขอแค่ใช้ชีวิตไปทุกวันโดยที่มีความสุขแล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ของพี่แอนก็จะคนละขั้วกับน้องเจนหน่อยค่ะ คือของพี่แอนเขาก็จะมีเป้าหมายของเขาที่ชัดเจน พ่อเขาก็เสียในหน้าที่ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เด็กเลยก็เลยทำให้เขาต้องมีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่มากค่ะ ซึ่งก็ดูแลน้องๆ ดูแลครอบครัวแทนเลยก็เลยอาจจะต้องเสียสละ เสียความฝัน เสียโอกาสของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะออกไปจากที่นี่ค่ะค่ะผม
เธอ
อยากไปแล้ว ชื่อแหละ
ชื่อตองเป็นตำรวจนะครับที่ย้ายจากต่างจังหวัดนะครับเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมาเป็นสมาชิกใหม่ของที่แฟลตตำรวจแห่งนี้ที่สาวๆเขาอยู่กันเข้ามาเป็นหนึ่งตัวแปรนะครับที่ทำให้กระบวนการความคิดแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมัน มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับผม
ก็จริงๆที่นี่เป็นเหมือนที่แรกในใจเลยเพราะว่าเป็นที่ที่เราเคยอยู่จริงๆนะคะก็เหมือนเป็นสถานที่ที่เราคิดตอนเขียนบทเลยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เข้าไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆไปดูหลายที่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีที่ไหนที่มันตรงมันเป็นในฝันเท่ากับอันเนี้ยค่ะแล้วพอ ไปติดต่ออาตำรวจแล้วก็พี่ๆน้องๆในแฟลตก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือได้ดีอะค่ะก็เลยเหมือนโอเคงั้นที่นี่ก็คงเป็นที่ที่เหมาะที่สุดแล้วที่จะถ่ายหนังเรื่องนี้ค่ะ
พี่แอน พูด coffee or tea สิ
Coffee or me
Coffee
แฟรี่ก็เป็นเหมือนน้องผู้หญิงเป็นนักแสดงที่มีความ innocent มีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยสูงมากแล้วเขา
จริงหรือเปล่า
ถ่ายทอดความธรรมชาติของเขาลงไปในหนังได้อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมีสิ่งนี้อะค่ะ
อยากรู้การรับบทเจเราต้องเพิ่มน้ำหนักจริงไหม
ไม่จริงเหรอ <laughs> จริงค่ะเพิ่มจริงแบบจริงจังเลยการเพิ่มน้ำหนักมันแบบเป็นส่วนสำคัญให้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้วยเพราะว่าเราจะต้องมีแบบตีแบดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็พูดเยอะไม่ได้ค่ะ
ก็พูดได้บ้างใช่ไหม เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวน้องเจนต้องมาใกล้ชิดกับอาตองด้วยครับไอ้เรื่องเพราะว่าการกินของเขานี่แหละ
โดยปกติแล้วหนูจะเป็นคนที่กินแล้วมันอ้วนยากคือหน้ามันอ้วนแต่ตัวมันไม่ได้อ้วนด้วยกินเข้าไปกินเข้าไปแล้วก็ตื่นมามันลงอีกแล้วมันไม่ขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวสัก15 ปีเดี๋ยวรู้ไอ้ที่ว่ากินแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวรู้
แต่พอขึ้นแล้วมันก็ขึ้นเลยนะคะก็ติดกินขนมไปเลยค่ะ
จะให้พี่ไปเป็นคนใช้บ้านน้องเจนเหรอ
ไม่ต้องเป็นพี่แอนตลอดเวลาก็ได้ มันเหนื่อย รู้เปล่า
เหมือนเพิ่งเข้าวงการแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เล่นหนังเร็วขนาดนี้ค่ะ ก็เลยแล้วพอเป็น GDH ด้วยหนูก็ตื่นเต้นมาก แต่ก็ถามว่ากดดันไหมหนูไม่ได้กดดันเลยค่ะ ตอนแรกแค่คิดว่าแบบทำให้มันดีที่สุดในโอกาสที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอินเอินเนี่ยค่ะเหมือนเราก็จะพูดตลอดว่าเหมือนเอินเอินแบบเป็นนักแสดงที่ เป็นนักแสดงที่เหมือน เทป cast ทำให้เราแบบประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นงานเอินเอินมาก่อนหน้านี้อะไรเราก็รู้ว่าน้องเป็นเหมือนแบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอน้องเขาก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงแล้วก็เราก็รู้สึกว่าโหน้องคนนี้มีพรสวรรค์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเขามีฝีมือมากพอที่จะรับบทพี่แอนที่ค่อนข้างจะเป็นบทที่หนักแล้วก็ซับซ้อนนะคะ
เรายังอยู่แฟลตกันได้กี่ปีวะ
ที่เนี่ยแม่งดีสุดละ กูแม่งไม่อยากย้ายไปไหนเลยอะ
ส่วนพี่บอยก็จะเราอ่ะก็รู้จักพี่บอยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
แรง
ตั้งแต่ตอนนี้ก็ดูละครพี่บอยมาตลอดแล้วก็เห็นพี่บอยเล่นส่วนใหญ่จะเล่นเหมือนละครแนว comedy อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะชื่อพี่บอยเข้ามา ในวง conversation ว่าเราจะเลือกใครมาเป็นอาตองดีแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ย มันน่าสนใจที่เราไม่เคยเห็นพี่บอยในเวอร์ชั่นที่มาเป็นตำรวจที่ดูธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแววตาพี่บอยแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยซื้อใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจมากที่ได้พี่บอยมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
ขอดูแววตาหน่อย
ขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อยครับ
ของพี่บอยครับใครคือ flat girl ตัวจี๊ดที่สุดครับผม
อ๋อ ความจริงคืออาโป ความจริงเพราะว่านอกจากพี่แอนน้องเจนก็มีหนูไนซ์ก็คืออาโปนะน้องอาโปไดซ์อีกคนหนึ่งก็ความจริงจีสุดต้องคนนั้นนะ
โปเขาก็จะเป็นสีสันเป็นความสดใสของกลุ่มค่ะเพราะว่าพี่แอนหมองหม่นไปแล้ว <laughs> น้องเจนก็จะมีหนูไนซ์เป็นเพื่อนค่ะ
หนูจะดีใจทุกครั้งที่วันไหนที่มีคิวอโปค่ะหนูจะแบบเปิดวันนี้มีอโปมาหนูจะแบบเย้อโปมาไม่ใช่ว่าอยู่แค่นี้ไม่ดีดีเหมือนกันแต่พออโปมาก็ดีขึ้นไปอีกค่ะเพราะอโปเป็นสีสันจริงๆแบบทั้งในเรื่องแล้วก็ ชีวิตจริงอะพอมีอโปมาก็แบบตลกอะอโปมันชอบทำตัวแบบ
ใช่ค่ะ มันคนตลกอ่ะ อืมใช่ค่ะ
จริงๆตอนเขียนบทตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะเอาใครมาเล่นแต่พอได้เห็นอโปอ่ะในรายการอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกอุ๊ยคนนี้มันต้องเป็นคนนี้แน่เลยเพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่เป็นแบบ
อืม เออ
character บุคลิกน่ารักแบบนี้มาก่อนอ่ะเรารู้สึกว่าพอเอาอโปมา cast แล้วก็อ๋อมันใช่เลยอ่ะแทบจะแบบว่าไม่ต้องหาคนอื่นเลยอ่ะ
แม่ให้แอนเกิดมาทำไม
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราด้วยนะคะก็มาคอยเอาใจช่วยตัวละครทั้ง3ตัวนี้นะคะว่าจะแบบเขาจะเหมือนเติบโตแล้วก็ต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างในเรื่องนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
สั้นจัง
แบ่งงานแบ่งงาน
ก็ ฝากด้วยนะคะ แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ ก็อย่างที่พี่แคลร์บอกค่ะ ก็แต่ละตัวละครก็จะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปค่ะ อยากให้มาเอาใจช่วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องที่เราโฟกัสแล้วก็พูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชนชั้น ความฝัน โอกาส ฐานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของตัวละครแต่ละตัวด้วย ซึ่งแต่ละคนก็จะมีโอกาสไม่เท่ากัน แล้วเขาจะ fight ใน way ของเขายังไง ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามนะคะ
แฟลตเกิร์ล
ชั้นห่างระหว่างเรา
ฉายแล้ววันนี้
ที่เมเจอร์ครับผม
เจนขอจองตัวพี่แอนนะ ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
No space between us.